พี่น้องตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วจ้ะ นี่ก็วันที่เท่าไหร่บ่จำไว้แล้วยี่สิบเท่าไหร่บ่ ยี่สิบเอ็ดมั้ง นี่ดูดีมันมา ตอนข่อยขี่รถมันบ่มาเด้มันมาย่ามนี่ เดี๋ยวเขามันกินเยอะ ผ่าเป็นมั่วๆจังหน่อยเด้พี่น้องทายย่ามมือขึ้น เออ แล้วข่อยลงไปก่อน มุงกำลังกินข้าว โอ้ย ข่อยลงก่อนโอ้ยเดี๋ยวเดือนเที่ยงคืนมันกลับมาเด้นี่ มันมาหนูดีมาหลอกแดกน้ำ <laughs> ใครบ่กินบ่บุม
เออกูว่าเป็นห่อสีนั่นละ
ห่อสีใหญ่ สีส้มบ่
เออ
ว่าแล้วตัว
กูว่าแล้วมึงก็เบิ่งดีๆ
ว่าแล้วมึงจะมาเถียงกูกูว่าอย่าเอาสีส้มสีส้มมันเป็นน้ำข้นน้ำคือยังใส่กะทิเห็นไหม
เออมันก็รู้อยู่บอกว่ามันเป็นกะทิอันเนี้ย
ยังมาบอกเว้ยกูตบจริงนะ
มึงก็ฟังกู บอกหลายรอบแล้ว
ยังมาบอก แล้วตบเลยนะ
เอาเปลี่ยนนะ
ก็กูบอกแล้วกูห่อสีส้มเถียงกูปั๊บปั๊บห่อสีแดงก็หนูดีเพิ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเพิ่นน่ะ แล้วเดี๋ยวเขามันกินอยู่พี่น้อง อีโคล่ามันตายแล้วตัวอีคูกันอีตัวขาวๆผู้ใดเบิ่งคลิปอัน ตั้งแต่พุ่น ตายแล้วแล้วแต่อีหนูดียาไอ้ไม่ไงแล้วเอายากวนยาคุ้มมาฉีดให้มันนะมันท้องแล้วเนาะ ก็เลยตายตายอยู่แถวเถียงอะมึงตายุวายอยู่ ให้เหลือแต่หนูดีนี่แหละ เขามันกินกับพี่น้อง
แกะสมใช่ปะ
ฮะ
สม
สม
สมปิ้งเลยให้กินกับสมอีกวันเนี่ย
กูยังว่าสมคักยังว่า น้องภาพมันเหมือนมั่วๆจักหน่อยเด้อ ได้กับเบิ่งเอา <laughs> ถ่ายภาพในความมืด
กินสมอย่างเดียวมันสั่น
โอ้ย เอาตกใจเบิด โทรศัพท์ก็ได้ แล้วปิดไปก่อนโทรศัพท์
บ่ถูกปาก
บอกแล้ว
บอกว่ารถน้ำข้นบอกหลายรอบน้ำข้น
ยังมาเว้าหนีบุมแล้วมันก็ว่าหัวสีแดง
จำได้บ่เนาะบอกว่ากูบอกแล้วว่าคะแนนไม่นฮอสีแดงก็เอาน้ำข้นเท่านั้นกินน้ำข้นข้นข้น
ที่นั่นเขาก็ปันยังก็ ปลาสมพี่น้อง มันหมัก ปลาสมก็เขาวเหนียวเขามาใส่จะปั่นหน่อยๆนะคะ จกมาจักหน่อยนี่ เอาใส่หลายดอกอันนี้ไข่ต้มพี่น้อง เขามากินบุ๋มกินเขากับต้มมาม่า
นี่เขากรีดยางอยู่
เขาขึ้นหน่อยรู้สิเอาเขามาหลายๆซะแม่ก็ไม่ได้อยู่บ้านดอก แม่ไปหานั่นนี่พาพีดไปหาเลาะบูมปิดเอาไปไว้ พี่น้องกินเขากับอันนี้แหละสิเอาน้ำใส่มันจักหน่อยเยอะ มากับทีละสองทุ่มแล้วพี่น้องคนอื่นเขากรีดเขามาตั้งแต่ <laughs> สามสี่โมงตัวข่อยมาทีละสองทุ่มคุณแม่มาจากตลาดเขาสิได้มากรีดยางเขาต้องกรีดตะเวน เขากรีดยามนี่มิแต่ข่อยก็บูมแหละ <laughs> มายามนี่ ตัวข่อยมาสดนี่เขาสีแล้วแล้ว เขาให้หนูดีกินกัน แต่ผัดโคราชตายมันก็ได้ย้อนนี่ข่อยว่าอีหนูดีเนี่ย กูเจียมันมาเฝ้าข่อยตั้งแต่ข่อยมาแต่ว่าข่อยกลับบ้านยังมื้อเช้าโหเด้ อันนี้งอกับหูจักอยู่ว่าไม่ใหญ่บ่มีหมู่อยู่ ใหญ่อยู่คนเดียวมันก็มากินข้าวเดียวมันก็ไป มาหาหลอกินแล้วมันก็ไปเด้อหนูดีนี่ เนาะหนูดีแม่นบ่ เอา ปลาทูเค็มอีกโอ้โดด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 โอ้โดดโดดโดดโชว์โดดก่อนโดดโชว์ดิ <laughs> อยากหลาย ก็มีไงมันก็ได้กินอยู่ได้เขาเออกินกิน กินไปกินไป ข้อยก็บ่ได้ลงคลิปหลายพี่น้องโทรศัพท์ข้อยก็บ่ดีเนาะ ยอดผู้ติดตามก็ค่าอยู่ห้าร้อยแปดสิบสี่คนแหละ ก็ลงคลิปทุกมือยอดผู้ติดตามก็ขึ้นอยู่สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณสำหรับยอดผู้ติดตามห้าร้อยแปดสิบสี่คนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า ไปยิงเขาบุ้งก็กินเขาก่อนพี่น้อง